넌 아니 이건 정품인 건 아니 족파 비켜 사무라이 나가신다. 엄청 뛰어 엄청 빨라 엄청 뛰어 엄청 빨라 엄청 뛰어 엄청 빨라 모르겠어 이제 못 멈춰. 엄청 뛰어 엄청 빨라 엄청 뛰어 엄청 빨라 모르겠어 이제 못 멈춰.
นี่วิ่งมาจากดอนเมืองวะเนี่ยหน้าเนออะไรเปียกไปหมดเลย
ใช่ใช่ประมาณนั้นพี่สบายดีไหมทุกคนไม่ได้เจอนานอันยองพี่เบา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกาหลีบ้าอะไรมีพี่บ่าว
เกาหลีใต้เกาหลีใต้
เกาหลีใต้เรียกพี่บ่าวเอาแล้วถ้าเกาหลีเหนือ
ใช่ อันยองเจ้า
แล้วถ้าเกาหลีอีสานน่ะ
อันยองบักคำน้อยบักคำน้อย ที่เกาหลีอะเริ่มแบบมีวัฒนกรรมไทยเข้ามาเยอะแล้วนะอยากจะเอาไปดัดแปลงเป็นสไตล์เกาหลีบ้างแต่แต่เรื่องเพลงผมซีเรียสนะ
ตักเสนอเพลงตักดิ
โอ้ยบ้าไปหรือเปล่า
ลองฟังเนื้อก่อน
ไม่รักกันเลยใช่ไหม
ดูดูทำหน้าแล้วก็ไม่เอาแล้วล่ะ
ให้ผมมาฟังนี่เหรอ นี่ผม